ฉันไม่เคยให้ความสำคัญกับความคิดที่ว่าอนาคตข้างหน้าของฉันจะเป็นอย่างไร แต่การที่ได้อยู่ในที่ที่มีคนที่ฉันรัก มันก็ดูจะเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน ครั้งหนึ่งฉันเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ชายคนหนึ่ง ฉันชื่อเบลล่า เบลล่า สวอน ฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นในชีวิตของฉัน
เบลล่า แม่ขอโทษนะ แต่แม่จำเป็นจริงๆ แม่ต้องย้ายไปอยู่กับคุณชวารอฟสกี้ที่รัสเซีย เบลล่าไปอยู่กับพ่อที่ฟีนิกซ์นะลูก
ชีวิตที่ฟีนิกซ์ไม่ถือว่าแย่ แต่สิ่งที่ฉันต้องเห็นทุกวันคือสังคมด้านมืดบนโลกใบนี้ ถึงแม้พ่อจะคอยดูแลฉันอย่างดี แต่ฉันก็ยังรู้สึกเหมือนขาดอะไรไป และแล้วเขาก็เข้ามาเติมเต็มให้กับฉัน เอ็ดเวิร์ด คัลเลน
เธอว่าไก่มันบินได้ไหม เป็ดน้ำมันบินได้หรือไม่เธอว่าการแตกหน่อของไฮดรามันใช้เวลานานไหมอ่ะ
มันใช่เรื่องที่จะมาคุยกันตอนนี้หรือเปล่าเจ๊ก
อ้าวเหรออ่ะแล้วปลาโลมามันมีกี่ขา
ปลาโลมามันไม่มีขา
มันจะไม่มีขา
อุ๊ย เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
พวกคัลเลน
จากวันนั้นฉันถึงได้รู้ว่าเอ็ดเวิร์ด คัลเลนเป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมคลาส เราใช้เวลาอยู่ด้วยกัน จนทำให้ฉันรู้สึกว่าเราสองคนสนิทกันมากขึ้น
Raindrops are falling on my head. And just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun. And I said I didn't like the way he got things done. Sleeping on the job, those raindrops are falling on my head, they keep falling. But they
เบลล่าเย็นนี้เธอว่างไหม ฉันมีที่อยากจะให้เธอไป
ว่างสิ ว่างสิ ไปก็ได้ ไปไป เธอ ทำไมมือเธอเย็นจังอะ
ถ้าฉันบอกอะไรเธอไปแล้วอ่ะ เธอจะไม่เปลี่ยนไปใช่ไหม ฉันเป็นแวมไพร์
จริงเหรอเธอเป็นคนตลก จริงเหรอ
ฉันทำแบบนี้ได้
ไม่ เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ด
เอ็ดเวิร์ด ฉันท้อง ฉันเป็นอะไรไป ประจำเดือนไม่มา2 เดือนแล้ว กินอะไรก็ไม่ได้ เหนื่อยก็เหนื่อย มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่ หรือว่าฉันท้อง
เป็นไงบ้างเบลล่า
ไม่เป็นไร
เป็นไรก็บอกมาสิอย่าโกหก
ก็บอกไม่เป็นไงอยากจะไปเซ้าซี้ทำไมอ่ะ
ฮัลโหลเบลล่า เจอกันที่ระเบียงบ่าย 2 โมงนะ โอเค เบลล่า นี่อลิส น้องสาวฉัน เขาเป็น เหมือนฉัน
สวัสดี และฉันก็มีพลังพิเศษคือมองเห็นอนาคต
สวัสดี
เบลล่า เธอท้องใช่ไหม
เธอรู้ได้ไง
ฟังนะเบลล่า ฉันขอโทษนะที่ฉันไม่ได้ป้องกัน แล้วปล่อยให้เธอเผชิญปัญหาอยู่คนเดียว
ไม่เอ็ดเวิร์ดมันไม่ใช่ความผิดของเธอคนเดียว ฉันต่างหากที่ไม่ยับยั้งชั่งใจ ฉันต่างหากที่เดินตามเธอเข้าไปวันนั้น เพราะฉันคนเดียว เอง
อย่าเพิ่งทะเลาะกันเลย ฉันว่าเราควรแก้ปัญหาดีกว่านะ
ไม่ ฉัน จะทำแท้ง
ไม่ได้นะเบลล่านั่นลูกของเรานะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะเอ็ดเวิร์ด ฉันยังเรียนอยู่เลย เธอยังเรียนอยู่เลย งานการก็ไม่มี ถ้าพ่อของฉันรู้เขาจะว่ายังไง
ไม่เป็นไรนะเบลล่า ฉันจะดูแลเธอเอง แต่เก็บลูกของเราไว้นะ
เธอ พาฉันไปดูอนาคตได้ไหม
ได้สิ พร้อมนะ
อืม
มันช่างน่ากลัว น่ากลัวไปหมด ฉันเห็นตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย ทั้งพ่อของฉันที่นั่งร้องไห้ และแม่ อลิซ เจคอบ และเอ็ดเวิร์ด ทำไมทุกคนถึงเศร้า เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และฉันได้ตัดสินใจแล้ว หลังจากการตัดสินใจครั้งนั้น ฉันสูญเสียโอกาสมากมายในชีวิต แทบจะไม่มีที่ยืนในสังคม แต่ฉันเผชิญหน้ากับความเป็นจริง กับสิ่งที่เกิดขึ้น กับผลจากการตัดสินใจของฉัน ถึงแม้จะมีเวลาที่เลวร้าย แต่ฉันก็รู้สึกดีใจที่ฉัน ขอบคุณเอ็ดเวิร์ดที่อยู่เคียงข้างฉันตลอดมา ขอบคุณสิ่งมีค่าที่สุดที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน เรเนสเม่
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more.